มาสด้าประเทศไทยเปิดตัว Mazda สอง โฉม Minor Change ปรับดีไซน์เพิ่มความทันสมัย Mazda สอง ใหม่มีให้เลือกทั้ง ห้า รุ่นย่อยมาตรฐาน ทั้งแบบ สี่ ประตูและ ห้า ประตู พร้อมดีไซน์ที่มีให้เลือกทั้งแบบ Sport Design ตกแต่งเน้นความสปอร์ต และ New Wave Design ตกแต่งเน้นความมีชีวิตชีวา อีกทั้งยังเพิ่มทางเลือกด้วยรุ่นพิเศษอีก สอง รุ่น ได้แก่รุ่น Rookie Drive และ Cab Pop เช่นเดียวกับเวอร์ชั่นญี่ปุ่นรวมทั้งสิ้น เจ็ด รุ่นย่อย มาสด้า สอง แบบ Sport Design เน้นความเป็นสปอร์ต ถูกตกแต่งด้วยความเป็นสปอร์ต ด้วยกันชนหน้าและกระจังหน้าแบบ mesh grille ดีไซน์ใหม่เสริมความสปอร์ตยิ่งขึ้น ด้วยกระจกมองข้างและหลังคาสีดำพร้อมล้ออลอยขนาด สิบหก นิ้วดีไซน์ใหม่ ขณะที่ห้องโดยสารติดตั้งเบาะนั่งหุ้มหนังสีดำสลับผ้าแบบสปอร์ต พร้อมกรอบช่องแอร์ตกแต่งด้วยสีแดงและเบาะนั่งเดินตะเข็บสีแดง มาสด้า สอง New Wave Design เน้นความมีชีวิตชีวาด้วยกันชนหน้าใหม่ กระจังหน้าใหม่ และล้ออลลอยใหม่ เพิ่มความพิเศษด้วยแผงคอนโซลหน้าที่มีให้เลือกหลากหลายสี ไม่ว่าจะเป็นสี Pearl White สี Mirror Black และสี Gloss Light Blue จับคู่กับสีภายนอก และดีไซน์ของล้ออลลอย ทั้งยังเลือกใช้ไบโอพลาสติกเป็นส่วนประกอบในการผลิตแผงคอนโซล เพื่อเป็นมิตรที่ดีต่อสิ่งแวดล้อม และเลือกใช้ฟิล์มหลังคาทำจากวัสดุไวนิลที่ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เมื่อเทียบกับการเคลือบสีแบบ two-tone มาสด้า สอง รุ่น Rookie Drive ตกแต่งกระจังหน้าแบบใหม่ สีขาว หลังคาขาว หรือดำ ขึ้นอยู่กับตัวถังภายนอก เสริมด้วยสีส้ม Racing Orange บริเวณสปอยเลอร์หลัง ชุดครอบกระจังหน้า คิ้วตกแต่งกันชนหน้าหลัง ฝาครอบล้อ พร้อมชุดสติกเกอร์ตกแต่งดีไซน์พิเศษ มาสด้า สอง รุ่นพิเศษ Cab Pop เพิ่มความสปอร์ตด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ และฝาครอบสีขาวเซรามิกเมทัลลิก กระจังหน้าสีขาว หลังคาสีขาว พร้อมชุดสติกเกอร์ตกแต่งพิเศษ Cab Pop มาสด้า สอง ใหม่ถูกติดตั้งหน้าจอสัมผัส Center Display ขนาด เจ็ด นิ้ว ควบคุมปุ่ม Center Commander รองรับการเชื่อมต่อ Wireless Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมอุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สาย Wireless Charger รวมถึงติดตั้งเบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า หก ทิศทาง พร้อม memory สอง ตำแหน่ง และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control เป็นต้น ขณะที่อุปกรณ์มาตรฐานอื่นๆได้แก่ ระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ กระจกมองข้างปรับและพับด้วยไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว ระบบปัดน้ำฝนกระจกหน้าแบบหน่วงเวลา พร้อมฟังก์ชันตรวจจับน้ำฝนแบบอัตโนมัติ พร้อมปุ่มควบคุมเสียงและ Sport Paddle Shift ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ พนักพิงเบาะหลังพับแบบ หกสิบ สี่สิบ และอื่นๆ อีกมากมาย นอกจากนี้ Mazda สอง ใหม่ยังติดตั้งระบบความปลอดภัย iActive Sense เป็นอุปกรณ์มาตรฐานตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นประกอบด้วย Advanced เอช ซี บี เอส ทุกรุ่นย่อย ระบบช่วยประหยัดน้ำมัน iStop และ iEloo ทุกรุ่นย่อย ระบบควบคุมการขับขี่อัจฉริยะขั้นสูง จี วี ซี Plus ทุกรุ่นย่อย ระบบกุญแจรีโมทอัจฉริยะ Smart Keyless Entry ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ เอช บี ซี ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เอ็ม อาร์ ซี ซี และระบบเตือนเมื่อมีรถจุดอับสายตาขณะถอยหลัง อาร์ ซี ที เอ ขณะที่ระบบความปลอดภัยมาตรฐานอื่นได้แก่ ระบบควบคุมเสถียรภาพและการทรงตัวของรถ ดี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช แอล เอ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี และควบคุมการลื่นไถล ที ซี เอส สัญญาณไฟฉุกเฉินเตือนอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน อี เอส เอส เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า สี่ จุด และด้านหลังอีก สี่ จุด กุญแจนิรภัย และสัญญาณการขโมยเป็นต้น ทางด้านขุมพลังของ Mazda สอง ใหม่ยังคงมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G ความจุ หนึ่งจุดสาม ลิตร ให้กำลังม้าสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสาม แรงม้า สามารถเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ และเครื่องยนต์ดีเซล Skyactiv D ความจุ หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังม้าสูงสุดอยู่ หนึ่งร้อยห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทั้งคู่ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ Skyactiv Drive แบบ หก สปีด Mazda ยังมาพร้อมข้อเสนอพิเศษช่วงเปิดตัวด้วยข้อเสนอดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพิเศษ Mazda Premium Insurance นาน หนึ่ง ปี ลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามจองซื้อได้แล้วตั้งแต่วันนี้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ หรือศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มาสด้า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช